สวัสดีครับ สวัสดีตอนเช้าครับ เช้ามื้อนี้ก็ตื่นแต่เช้าแต่เดิกมานึ่งข้าวเป่าไฟคือเก่าครับ โอ้ ไฟบ่ได้เป่านะครับ ใช้แก๊ส นึ่งข้าวเฮ็ดแนวกินครับ เตรียมตัวออกไปทำงานครับ ตอนนี้ก็เวลาตี 4 ครับ นี่ครับ กับข้าวมื้อนี้ก็ได้ทอดหนังไก่ครับ สูตรนี้ผมสิลวกเด้อ ลวกแล้วค่อยมาหมัก ใส่แป้งหน่อยหนึ่ง ก็ตั้งน้ำมันไฟกลางครับ เอาไก่ลงทอดเลยนะครับ โอ้ย ตอนแรกก็สีเหลือง เป็นตาแซ่บครับ กรอบๆ เลยครับสูตรนี้ นี่ครับ โอ้ย เหลืองได้ที่แล้วครับ ตักออกมาพักไว้ก่อนครับ พักไว้สักคราวแล้วมันสิกรอบแฮงครับ สูตรนี้ กรอบเลยครับ นี่ครับ ห่อเบรกครับ กับข้าวมื้อนี้ก็พุ้นละ 8 โมงพุ้นละค่อยได้กิน